อืมอ่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องรัศมีปรวตีทารอตค่ะ ต้องขอเอาก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมไม่ว่าจะติดตามหรือว่า เข้ามาครั้งแรกหรือว่าเข้ามาหลาย ๆ ครั้งหรือว่ารอติดตามชมเราทุกๆวัน เราก็หมายถึงหมอคนเดียว <laughs> ไม่ได้มีหลายคนเลยทำเองพูดเองคิดเองทำเองหมดเลย ต้องขอขอบพระคุณจริงๆ ช่องนี้มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะและเสียงตบมือเสมอค่ะ ใครที่โศกที่เศร้าอยู่ขอให้ลุกขึ้นและเข้ามากดเข้ามาดูช่องนี้ก็ได้แชร์แชร์กันใครที่มีเพื่อนที่เป็นทุกข์อยู่ใครเป็นทุกข์อยู่ขอให้เข้ามาค่ะ เรามีรอยยิ้มและกำลังใจเสมอค่ะ ทุกอย่างก็คือเป็นไพ่เล่าเรื่องถ้าเกิดว่าบางทีมันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางทีก็ตรงเป๊ะๆบางทีก็ไม่ตรงหมอก็ไม่สามารถที่จะบอกว่า มันจะเกิดขึ้นจริงๆแต่พลังงานดีๆช่องนี้มีแน่นอนค่ะมันเป็นพลังงานบวกขอให้คุณรับไปเสมอนะคะรับรับรับ พลังงานบวกบวกบวกชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนถ้าคุณศรัทธาในตัวเองแล้วก็ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพ่อแม่และทำกระทำความดีเสมอเสมออย่าหยุดกระทำนะคะอ้าววันนี้เราก็จะบอกเลยมันมีพลังงานของ คนที่มีการรอคอยบางอย่าง รอคอยทุกเรื่อง รอคอยอ่ะเกิดเลยดีกว่าให้มีการสีชมพูเรื่องความรอคอย คนรักขอแต่งงานอันแน่ <laughs> หมอ มีมีจริงๆมีคนแบบว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะถามว่า you marry me กับเรานะเอ๊ะหลายปีแล้วนะเอ๊ะแต่หมออยากจะบอกว่าตบมือขอตบมือขออนุญาตตบมือ โอ้โห ทำไมต้องปีนจังหวะด้วยเพราะมีไพ่ใบนี้เพราะว่าตั้งแต่ดูไพ่มาตั้งแต่เนี่ยเป็นไพ่เป็นครั้งแรกที่ไพ่ใบนี้ออกมาหมอจึงบอกว่าลุ้นขอให้คุณเจอจริงๆขอให้คุณได้รับคำถามแบบนี้จากคนรักจริงๆนะ หรือไม่เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วคุณขอผู้ชายแต่งงานก็ได้ไม่เป็นเรื่องผิดปกติความรักไม่มี ไม่มีการบอกว่าคุณก่อนหรือฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยากได้เราอยากมีแฟนเราอยากมีสามีอยากมีครอบครัวขอเขาเลยค่ะพูดตรงๆแต่งงานกันไหมอันเนี้ย นี่ไพ่ใบนี้หมอกับแฟนเนี่ยไม่มีการถามกันเลยนะ ถามกันแค่ว่าอยากแต่งงานเปล่าต้องการแต่งงานไหมมีจุดประสงค์ที่คบกันเนี่ยต้องการแบบว่าถึงถึงระดับไหนเป็นแค่เพื่อนหรือว่าเป็นแค่อะไรถามให้ชัดเจนไม่จำเป็นต้อง you marry me ก็ได้หมอทุกวันนี้ยังคุยเลยเราถามกันเมื่อไหร่ว่าเราจะแต่งงานกันแต่เราพูดเลยว่าคุณกับฉันน่ะซีเรียสกันระดับไหน จริงจังกันระดับไหน ใจกับใจตรงกันฉันต้องการแต่งงานฉันต้องการหาสามีฉันไม่ได้ต้องการที่จะมีเพื่อนเพื่อนไม่เอาเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วต้องการแบบนี้ก็พูดไปตรงๆดูไพ่ใบนี้คุณดูลักษณะนะผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะเป็นคนที่แข็งแรง แข็งข้างในข้างนอกแข็งข้างนอกแข็งข้างในเป็นคนดูจะเป็นแบบแข็งแข็งห้าวๆด้วยซ้ำไปดูสิเขามีอาวุธอะไรคะอ้าวมองดีๆมีอาวุธอะไร ธนูจ้ะความเร็วปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ว่าการงานการเงินคุณจะเป็นคนบุคลิกคล่องแคล่วว่องไวเป็นผู้ชายก็ได้หรือเป็น แอล จี บี ที คิว ก็ได้คือคุณจะเป็นคนลักษณะที่แบบว่า คล่องแคล่วชอบความคล่องแคล่วความรักไม่ต้องเนิ่นนานเจ็ดวันก็สามารถจะแต่งแต่งงานได้หรือว่าอยู่กันแบบฉันสามีได้หรือว่าพูดกันบอกรักกันได้รวดเร็วคุณหมอหมอแหละหมอกับแฟนก็พูดกันเร็วๆเลยขี้เกียจเสียเวลาเพราะว่าถ้าเกิดจะจะต่อไปเราจะต้องเลิกกันมันก็ต้องเลิกถ้าต่อไปจะอยู่กันก็ต้องอยู่กันมันเป็นเรื่องปกติเพราะหมอเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเป็นคนเร็วๆคือไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกันพูดคุยกันมากไม่ต้องมาแบบว่าเยินเยอะหมอไม่ใช่คนแบบนั้นพูดกันตรงๆชัดเจนไหมอยากจะแค่ไหนยังไงเราจะได้ทำตัวกันถูกเราจะได้ให้ความสัมพันธ์แล้วก็จะให้ความรู้สึก ที่ดีๆต่อกันระดับไหน ขอบเขตมันต้องมีถ้าเพื่อนก็คือแค่เพื่อนไม่ต้องไปคิดอะไรมากแต่ครั้งนี้ทุกอย่างมันจะปุบปับฉับพลันขอแต่งงานเจอกันแป๊บหนึ่งคุยกันเลยใบนี้ไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวมันจะมีเรื่องการงานด้วยได้งานปุบปับแบบงงๆแล้วก็มีโชคแบบปุบปับไม่ทันตั้งตัวเนี่ยไพ่ใบนี้คือรวดเร็วทุกอย่างการงานการเงินความรักขอตบมือแบบปั๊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 บไม่มีเงินไม่มีมือตบขอใช้เสียงเลยขอแสดงความยินดีด้วยทุกอย่างในชีวิตคุณตอนนี้มันจะเกิดแบบปุบปับฉับพลัน มีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยไพ่ใบนี้ต่อเลยจ้าเอาไพ่ใบนี้มีคนอุ้มชูอุปถัมภ์ค้ำจุนนารีอุปถัมภ์หรือผู้ชายเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ยนะเสียงสูงเลยดูข้างหลังเป็นสีทอง สีทองคือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความเจริญงอกงามแต่ข้างหลังคุณดิคุณเหมือนมีคนเปย์มีผู้ชายเข้ามาเปย์มีผู้หญิงเข้ามาเปย์แต่ขออย่างหนึ่งนะ ไพ่ใบนี้ไพ่พระแม่กาลีหมอจะพูดช่องนี้จะพูดบ่อยๆเลยนะเรื่องศีลธรรมประจำใจ ขอให้คุณใช้ตรงเนี้ยเป็นประจำเป็นเอ่อเป็นนิสัยปกติไปเลย ถือศีลแบบ ไม่ต้องถึงขนาดว่าเป๊ะๆหรอกบางวันก็ดริ้งได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้แบบพอดีพอดีอะไรที่มันเกินไปไม่ดีหรอกเคร่งครัดมากเกินไปก็ไม่ดีไพ่ใบนี้ ทำดี ได้ดีจ้าอ่ามีผม <laughs> ควรระมัดระวังให้ดีด้วยใครที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นจิตใจเราควรอย่ากวัดแกว่งให้มันมีให้มีความมั่นคงทางด้านความรักอย่าเจ้าชู้ถ้าเป็นคนเจ้าชู้เบานิดนึงใช่คุณเป็นคนเจ้าชู้หมอเข้าใจนะคนเจ้าชู้ก็คือคนเจ้าชู้คุณจะไปเปลี่ยนแปลงฉุบฉับผับพันรักเดียวใจเดียวมันไม่ใช่นิสัยคุณหมอเข้าใจ แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะมีรักแท้ต้องการที่จะแต่งงานโฟกัสอย่าไปหลอกเขาไม่อยากแต่งก็พูดตรงๆเราแค่เพื่อนพอเราแค่นี้พอสัมพันธ์แค่นี้พอนะอย่ามากกว่านี้ก็พูดกับเขาไปตรงๆหรือว่าถ้าคุณต้องการที่จะซีเรียสกับใครนี่หมอพูดถึงเรื่องความรักก่อนนะความสัมพันธ์นี่คุณจะบอกเขาไปเลยว่าซีเรียสด้วยไม่ต้องการเพื่อนเพื่อนมีเยอะแล้วพูดไปตรงๆ ถ้าเกิดต้องบอกว่าเฮ้ยเราแค่นี้ดีกว่าพอรู้สึกคุณกับฉันเนี่ยมันมีแค่เพื่อนความเป็นเพื่อนก็พอถ้ามากกว่านี้มันเข้ากันไม่ได้ว่ะพูดไปตรงๆเรื่องงานเรื่องเงินเหมือนกันเรื่องงานเนี่ยสมมุติว่าคุณทับเข้าไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ใช่ของคุณถ้ามันไม่ใช่จริตคุณถ้ามันไม่ใช่รู้สึก มันไม่ตรงสายอ่ะเราเรียนคอมพิวเตอร์ก็คือคอมพิวเตอร์เป็นคนมั่นคงเรื่องคอมพิวเตอร์อยากเรียนคอมพิวเตอร์มีความฝันทางด้านนี้เทคโนโลยีก็เดินมุ่งหน้าไปเลยจ้ะไพ่แปดดาบขึ้นมาแล้วความมั่นคงเรื่องการงานของคุณมันมีแต่อยู่อยู่ที่จิตใจของคุณแปดดาบเอ้ยแปดถ้วยเอ้ย พูดไปถูกทันทีแปดไม้เท้าขึ้นมาแล้วคุณจะทำงานสองงานก็ได้นะไม่จำเป็นต้องงานเดียวเพราะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์สามารถทำงานได้หนึ่งงานทำทำงานได้สองงานในเวลาเดียวกันแต่ไม่ได้หมายถึงแบบว่าเฮ้ยมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่คิดนะว่าเฮ้ยทำงานอันนี้ไปด้วยเกี่ยวกับงานส่วนตัวไปด้วยไม่ใช่คุณมีงานที่แบบว่า นอกเวลางานคุณก็จะรับจ็อบอีกจ็อบหนึ่งเวลางานก็เป็นเวลางานประจำของคุณคุณจะมีงานสองอย่างงานประจำและงานไม่เอ่ออดิเรกที่มันเป็นสามารถหารายได้ให้กับคุณได้นี่คือเป็นอ่าพูดเคลียร์เนาะเข้าใจเนาะเข้าใจอยู่แล้วแหละ <laughs> หมอรู้ว่าคุณเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าในอดีตภาพในอดีตนะ หมอบอกเลยว่าคุณเจอสิบดาบมานี่มันไม่ธรรมดาโอ้ไพ่สะเทือนขอโทษเออกล้องสะเทือน มันเป็น เจ็บมาแล้วทั้งความรัก การงานการเงินชีวิตคุณได้เรียนรู้ทุกอย่างไปแล้ว ขอให้มันจบไปในอดีต มันเป็นทางเลือกที่คุณตัดสินใจไปแล้วขอบอกเลยว่าคุณตัดสินใจถูกต้อง เพราะไพ่ใบนี้การันตีเลย คุณได้พบแสงสว่างจากเนี้ยไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความแสงสว่างแห่งการเพา เนี่ยแห่งปัญญาแห่งการใช้จิต ใต้สำนึกย้ำๆเลยไพ่ High Priestess คุณมี sixth sense ในตัวคุณได้ใช้แล้วแหละ sixth sense ของคุณน่ะคุณได้รู้แล้วว่าเออนี่มันไม่ใช่ทางคุณนี่เราอยู่ตั้งนานแล้วมันไม่มีความเจริญงอกงามเลยทำงานนี้งานเดิมนี้สองสามปีแล้วมันไม่มีการก้าวหน้าเลยคุณก็รู้สึกให้คำตอบตัวเองได้แล้วแล้วมี sixth sense ตัวเองบางคนรู้ตัวนะว่าเป็นคนมี sixth sense มีสัมผัสบางอย่างได้รู้ว่าเออตัดสินใจแล้วคุณเดินออกมาแบบเนี่ยไพ่ สองไม้เท้าคุณรู้แล้วว่ามุ่งหน้าเนี่ยคุณมีเป้าหมายอะไรตอบโจทย์ตัวเองได้แล้วแล้วเดินไปเลยจ้ะเดินไปสวยๆแล้วคุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์นี่จ้า ไพ่ใบนี้ หมอจะเรียกว่าเป็นไพ่พระแม่ธรณีเป็นไพ่แห่งแห่งความสมบูรณ์หมอจะใช้เอ่อ เอ่อเนี่ยไพ่ใบเนี้ย ยาย Princess คือเป็นความสุดมสมบูรณ์ที่คุณรอคอยอยู่ วันเนี้ยไพ่ออกมานะบางมีการรอคอย มีความหวัง มีการ คือเหมือนคนสวดพลขอมนขอพรเลยว่า รอตั้งนานแล้วทำไมไม่ถึงคิวคุณสักที ฉันเจ็บปวดมานานแล้วฉันสู้กับปัญหานี้มานานแล้ว สู้ทั้งคนเดียวทั้งมีคนมาช่วยแล้วช่วยอีกแต่สักพักหนึ่งก็เหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้ว จะขึ้นจะขึ้นไม่สุดสุดลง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 อีก ขึ้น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 เอาลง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 อีก คุณจะมีแบบนี้ เอาเอาเอ้ยมันจะดีจะดีไม่ดีอีกแล้วเอาลงมาอีก หมออยากจะบอกว่า อืม เสียงแผ่วลง มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย คุณนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนมีปัญหาสุขภาพ คุณปล่อยปละละเลยสุขภาพจนมากเกินไป ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการแพทย์ ขอให้คุณไปตรวจสุขภาพด่วนๆ ไม่ใช่แค่ไพ่ไพ่ใบนี้อย่างเดียว นี่ใบใบนี้ด้วย ไพ่การแพทย์นั้นเน้นนี่ไพ่สุขภาพการแพทย์ติดกันเลยจ้ะ ขอให้ไปตรวจสุขภาพด่วนๆ ใครที่มีโรคประจำตัวอย่าปล่อยปละละเลยไปหาหมอด่วนๆจ้ะ ตั้งแต่ดูไพ่มาเนี่ย ตั้งแต่ได้เปิดเข้า YouTube มานะ หมอไม่เคยเจอไพ่สองใบเนี่ยติดกันเลยนะ ไพ่สุขภาพมีแต่ไพ่แห่งใบเนี่ยเข้ามาเฉยๆ ไพ่แห่งพระเวท ไพ่ไพ่แห่งการแพทย์ เนี่ย มีใบนี้ใบเดียว แต่เนี่ยไพ่สุขภาพ ตัวคุณกำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพเช็คดูดีๆ ไปตรวจเช็คดูดีๆ หรือบางคนเนี่ยคิดว่าแบบเป็นคนเอ่อไม่เป็นไร แข็งไง แข็งแกร่ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก แค่ไอหน่อยๆ แต่บางทีอาจจะไปถึงปอดคุณละ ไปเช็คสุขภาพปอดดู บางทีแบบเฮ้ยไอไอไอตั้งนาน เป็นไอเรื้อรัง แต่ขอให้คุณไปเช็คดูว่ามันมีอะไรปัญหาอะไรภายในไหม ปวดท้องปวดท้องมานานนะ กินยากินยาเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย ไปซื้อยากินเองไม่ดี หมออยากจะแนะนำเลยนะว่าไพ่ใบเนี้ย ไพ่ใบนี้อีกจ้ะ พืชพันธุ์ธัญญาหารและอะไรรู้ไหม เฮิร์บก็หมายถึงว่าสมุนไพร คิดดูสามใบเนี้ยขึ้นมาเลย สุขภาพ สมุนไพร การแพทย์ สามใบเนี้ยขึ้นมาติดกันเนี่ย บางคนมีปัญหาทางด้านสุขภาพนะ บางคนมีโรคประจำตัว แต่คุณปล่อยปละละเลย เพราะอะไรรู้ไหม คุณโดนสิบดาบไง ความที่สิบดาบบางคนนะ ได้ดูแลพ่อแม่ติดเตียงหรือว่าหมอไม่ได้ว่าใครนะ มันดูกว้างๆ อย่าเพิ่งติดตกใจ อาจจะมีภาวะแบบป่วย มีโรคประจำตัว แต่ไม่ได้ไม่ได้จริงจังกับการไปหาหมอเลย ปล่อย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 มานาน อย่าให้มันสายเกินไป อย่าให้เกิน อย่าให้มันกลายเป็นโรคที่จะต้องกลายเป็นกินยาประจำเหมือนหมอเนี่ย แต่หมอเนี่ยมันเป็นโรคที่แบบว่า มันเป็นโรคทางสมองเป็นโรคลมชักแต่มันมันป้องกันอะไรไม่ได้หรอกอยู่ดีๆมันก็เป็นขึ้นมาเองนะเนี่ยขนาดหมอยังเป็นเลย อยู่ดีๆก็เป็นขอให้คุณเข้ามาสิบดาบเนี่ยมันก็หมายถึงสุขภาพที่ป่วยฉุบปับฉับพลันเหมือนกันใบเนี้ยไพ่ปุบปับฉับพลันคือไปหอไปหอไปหาหมอด่วนๆปุ๊บปั๊บฉับพลันเหมือนกันบางทีบางทีมันยังไม่สายเกินไปมันยังไม่มีไม่มีอาการรุนแรงแต่คุณโชคดีเนี่ยแบบไพ่ใบเนี้ยเตือนขึ้นมาสองใบเลยไพ่พระแม่ลักษมีออราเคิลเนี่ยไพ่อะไรเงี้ย ไพ่การไพ่แห่งการแพทย์ให้คุณไปตรวจสุขภาพแล้วไปดูคุณอาจจะโชคดีไพ่ใบนี้มีการช่วยเหลือแบบเหมือนมีคนช่วยเหลือเหมือนกับคุณได้ไปเจอแพทย์ที่เก่งๆอ่ะตรวจรักษาสุขภาพคุณได้ดีแบบมีคนมาช่วยอ่ะค่อยมาเตือนคุณถ้าเกิด ช่องนี้สามารถเตือนคุณได้ให้คุณไปหาหมอด่วนๆขอให้คุณไปนะ เพราะไพ่ใบนี้ย้ำๆอีกเป็นไพ่เรื่องกรรมไพ่ใบนี้คือเรื่องกรรม บางทีคุณอาจจะมีกรรมทางด้านมีสุขภาพทางด้านสุขภาพเหมือนหมอเนี่ยบางคนก็เรียกว่าโรคเวรโรคกรรมโรคลมชักหมอก็โอเครับได้นะถ้าเกิดว่าจะเป็นโรคนี้จะเป็นโรคเวรโรคกรรมก็จริง แต่แต่ก่อนนี้ที่มันเป็นมาเยอะมากเป็นมาแบบชักหนึ่งครั้งวันหนึ่งอ่ะสิบสี่สามสิบสี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ครั้งอ่ะ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรได้เลยเนี่ยคือถ้าจะบอกว่าเป็นเวรเป็นกรรมได้ก็ได้นะแต่พอได้ย้ายประเทศได้มาอยู่กับสามีแล้วทุกอย่างดวงชะตาหมอมันเปลี่ยนไงได้มาได้มาเป็น เอ่อเป็น study case เป็นเคสที่โรงพยาบาลเขาขอการศึกษาเลยว่ามันเป็นเคสที่แปลกเป็นเคสที่มีความซับซ้อนในสมองแล้วมันเกิดเป็นโรคลมชักที่ยากกับการรักษาหมอก็กลายเป็นหนูเป็นหนูที่หนูทดลองในโรงพยาบาลเขาซึ่งหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้ให้ศึกให้เอ่อ study ให้เอ่อ เนี่ย อะไรวะนักศึกษาแพทย์เขาได้ศึกษาเคสของหมอด้วยว่ามันเกิดจากอะไรศึกษายังไงตรวจดูยังไงมันก็ยังไม่เจอแต่มันเจอบางอย่างที่ผิดปกติในเนื้อสมองหมอแต่มันยังแก้ไขไม่ได้แต่ก็เราก็เป็นเป็นหมอก็ยอมโอเคคุณจะศึกษายังไงได้จะเจาะอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ หมอก็เลยกลายมาเป็นแบบว่าดีขึ้น หมอเขาก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนยาอาจจะนอกเรื่องนิดนึงแต่อยากจะบอกเลยว่าถ้าคุณต้องการที่จะสุขภาพดีอย่าเป็นโรคประจำตัวเพราะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆไปหาหมอด่วนๆนะจ๊ะขอร้อง ตบมือให้ความหวังจริงๆเออไม่ให้ความหวังให้กำลังใจจริงๆวันนี้กี่นาทีละอืมสิบห้านาทีไม่น่าจะมีอะไรมากนะ เรื่องการงานการเงินความรักอ่ะความรักขอเน้นอีกรอบนึงระวังคนอ่ะเช็คของหมอเคยพูดหลายครั้งแล้วเรื่องตรวจดีๆเช็คดีๆคนที่เข้ามาจีบคนบางคนเขามีเจ้าของแล้ว ก็ระมัดระวังอย่าเปิดหัวใจให้กับคนมีเจ้าของอย่าเปิดหัวใจให้กับคนที่มีครอบครัวแล้วอย่าเปิดหัวใจให้กับคนที่มีลูกมีเมียแล้วอย่าเปิดหัวใจก็ให้กับคนที่มีสามีแล้วระมัดระวังดีๆอย่าผิดศีลข้อสามนะจ๊ะสิ่งที่คุณ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะประทานให้คุณมันจะติดลบจบไปเลยกลายกลายเป็นว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ทำบาปเองขอให้ระมัดระวังอะไรที่จะเกิดโชคลาภไพ่ใบนี้สองอันเลยนะ ถูกหวย ถูกหวยมีโชคมีลาภไม่ทันตั้งตัวถ้าใครทำบุญมาทางด้านนี้เตรียมรับเต็มๆไปเลยแต่ใครที่ไม่ได้ทำบุญมาด้านนี้หมอเนี่ยไม่เคยไม่เคยทำบุญด้านนี้มาเลยนะ เล่นเท่าไหร่ยังไงก็ไม่เคยถูกเคยถูกนิดๆหน่อยๆมาอยู่ที่เนี่ยถูกหลักพันพันบาทนะไม่พันเดียวอยู่ที่นู่นอยู่เมืองไทยบาทเดียวก็ไม่ได้เจอ จริงๆถ้าใครทำมาก็จะได้อย่างนั้นไพ่ใบนี้คือคุณจะได้โชคปุบปับฉับพลัน แต่สุขภาพเน้นๆให้ระวัง และไพ่ใบนี้ High Priestess เนี่ย High Priestess เป็นความหมายอีกความหมายหนึ่งเลยนะที่เกี่ยวกับความรักอ่ะยังเน้นอีกใครที่เป็นมือที่สามของเขาถอยมาจาก ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่อีกใบหนึ่งก็คือหมายถึงว่าคุณเป็นบุคคลที่สามคุณเป็นมือที่สามของครอบครัวใคร ออกมาได้ขอให้ออกมาเพราะคุณอยู่ในสภาพสิบดาบมาแล้วเนี่ย จะเจ็บอยู่เพื่อ ถอยมาเลยจ้ะคุณต้องเป็นแบบนี้ เพราะคุณกำลังทำร้าย ภรรยาหลวงโดยที่ไม่รู้ตัวนะ นี่คือไพ่ภรรยาหลวงขอให้คุณเปลี่ยนจากใบนี้ ภรรยาน้อยเป็นภรรยาหลวงซะ อย่าไปทำร้ายใครถ้าใครที่ไม่ได้เป็นแบบนี้อย่ารับแต่ถ้าใครที่เป็นอยู่หมอเตือนเบาๆออกมานะออกมาสวยๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แห่งความมีเสน่ห์ด้วยนะ คุณดูดิ ไม่มีเสน่ห์ได้ไงแช่ลงไปในน้ำแล้วมีดอกบัวดอกบัวก็หมายถึงว่ามีความเป็นเสน่ห์มีความเสน่ห์ในตัวใครเห็นใครก็หลงไหลไพ่ใบนี้เหมือนกัน High The High Priestess คือเป็นคนที่เป็นคนที่มีเสน่ห์มีลึกลับซับซ้อนใครเห็นผู้ชายเขาจะแบบหันมองหน้าคอหักคอแทบเหลียวจะหมุนหลายรอบเลยตัวคุณเป็นคนที่มีที่มีมีเสน่ห์ อย่าใช้ให้ถูกจุดใช้ให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลา ใช้ให้ถูกจริงๆถูกศีลธรรม ถูกคุณธรรมอ่ะเตือนแค่นี้พอแล้วไม่ต้องไปบอกอะไรเยอะคุณเป็นคนจระสอนจระเข้ว่ายน้ำเปล่าๆ The Hermit บางคนก็รู้และสัจธรรม The Hermit ไม่แล้วหมอฉันไม่ได้เป็นแล้วฉันออกมาแล้วยินดีด้วยแล้วคุณจะได้พบแสงสว่างตรงนี้ ให้พระแม่ลักษมีไปนี้ เก็ตและในชีวิตนี้จะไม่ก้าวไปอยู่ในจุดจุดนั้นแล้วเหมือนคนที่เคยโดนหลอกอ่ะ คุณโดนหลอกจนที่คุณกลับไม่ได้เพราะ คุณอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องไปอยู่ในสภาพแบบนั้นแล้วมันมีไพ่กรรมด้วยนะเหมือนคุณได้ทำเวรทำกรรมกับบางคนมาคุณก็ได้ไปอยู่ในสภาพที่เป็นมือที่สามเขามานานแล้วออกมาจาก ออกมาแต่บางคนก็เหมือนโดนเป็นเวรเป็นกรรมด้วยถูกหลอกเป็นเมียหลวงก็จริงต้องอยู่ในน้ำตาอยู่กับน้ำตาถูกเสียบปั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 บ บางทีก็ต้องยอมรับแบบแบบหนีไม่ได้ไปไม่หนีไม่พ้นเนี่ยก็ต้องโดนไม่เป็นไรแต่วันเนี้ยมันหมดแล้วหมดกรรมแล้วหมดกรรมกันแล้วจ้ะคุณเดินโดนเดินออกมาแล้ว แล้วสุขภาพบางคนก็ถึงขนาดว่า เจอปัญหาตรงนี้แล้วล้มป่วยเลย แต่ตอนเนี้ย ทุกอย่างเคลียร์แล้วจ้ะที่เคลียร์ก็คือไพ่ใบนี้คุณดูถ้าเป็นเทพผู้ชายก็เหมือนพระพรหมอ่ะ นี่เป็นเทพผู้หญิงเทพพระแม่ ท่านประทานพรให้คุณด้วย ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พรในพรนี้เพราะคุณเป็นคนที่ถือศีลขอให้ถือศีลเอาไว้กลับมาถือศีลว่าคุณกลับตัวได้คุณจะได้พรอย่างนี้ ทั้งเรื่องเจ็บป่วยด้วยคุณจะได้แบบปาฏิหาริย์ด้วยไพ่ปาฏิหาริย์ขึ้นสองใบนะ รวดเร็วถึงปรับฉับพลันอะไรที่ไม่คาดคิดก็จะอะไรที่ดีแบบเกิดกับคุณแบบไม่คาดคิดก็คือไพ่ใบนี้ปุบปับฉับพลันก็คือไพ่ใบนี้ สองใบเนี่ยตีคู่มาเลย แล้วมีคนช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูอีกได้เมได้ความเมตตากับผู้ใหญ่ใจดีกับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแบบบางทีคุณก็ไม่รู้จักด้วยเผื่อดีเจอกันถูกชะตาเขาก็ช่วยเหลือคุณวันนี้ไม่มีอะไรมากนะไพ่เสน่ห์มีไพ่สองใบนะใช้ให้เป็นประโยชน์คนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาติดพันเยอะมากขอให้เลือกดีๆระวังคนมีเจ้าของสองครั้งและย้ำๆนะจ๊ะอ่า ไพ่ใบเสน่ห์เนี่ยสองใบเนี่ย เจ็ดถ้วย The High Priestess ใบนี้อีก ความมีออร่าของคุณ High Priestess โอเคนะวันนี้ขอแค่นี้แล้วกันไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วนะไพ่มัน ได้หมดแล้วไม่มีอะไรสิบดาบมันเป็นเรื่องอดีตแล้วค่ะ นะวันนี้หมอร้อนจังเลยเป็นเรื่องอดีตแล้วสิบดาบเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วที่คุณเจอมันเป็นเหมือนเวรเหมือนกรรมด้วยขอให้ยอมรับความจริงนิดนึงเหมือนหมอเนี่ยหมอก็เจออะไรก็เชื่อว่ามันเกิดจากมีเหตุและผลคนเราถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทำไว้มันก็ไม่ได้เจอหรอก ถือซะว่าเราได้ทำเอาไว้แล้วมีโอกาสได้คืนเขาก็คืนไปไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาในสภาพแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นแบบคนก็ได้จะเป็นแบบที่ของตาไม่เห็นก็ได้ไม่เป็นไรจะเป็นในแบบสุขภาพร่างกายเจ็บป่วยก็ไม่เป็นไรให้คืนไปตอนนี้มันจบแล้วจ้ะตบมือให้ตัวเองสู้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 อ้าวสู้จ้ะเอาวันนี้ขอพอแค่นี้ไม่มีอะไรแล้วสวดมนต์ขอพรไหว้พระคุณจะได้ยะรับสิ่งนี้จริงๆ The Hermit คุณจะได้ตรัสรู้ด้วยตัวคุณเองด้วยไม่ใช่หมายถึงว่าคุณขอพรแล้วจะได้อย่างเดียวทุกอย่างเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองเห็นคุณคุณมีแสงสว่างในตัวเองเพราะคุณกลับเนื้อกลับตัวได้คุณถือศีลคุณกลับเข้ามาในในวงจรที่ไม่ใช่วงจรมืดๆกลับมาอยู่ในศีลในธรรมคุณก็ได้ได้เจอสิ่งนี้ พรแห่งพระแม่ พระแม่ท่านให้พรพอดีเหมือนกับอันเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับไพ่เอ่อพลังงานเหมือนเอ่อไพ่ พระพรหมคุณดูดินี่มีแปดกรเลยนะ สิบกรเลยขอพรอยู่ด้วยให้พรกับคุณอยู่ด้วย ขอให้คุณเชื่อในตัวเองว่าคุณทำได้ขอให้คุณเชื่อศรัทธาว่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้สามารถมอบให้คุณได้แต่อย่างงมงายความงมงายกับความศรัทธาต่างกันนะอย่าไปเอ่อไม่มีเงินแต่บางคนก็บอกเฮ้ยมาทางนี้สิอย่าถูกหลอกง่ายๆเพราะเดี๋ยวนี้มันมีมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงคุณเพราะคุณกำลัง กำลังเดือดร้อนอยู่กำลังมีปัญหาทุกข์ใจอยู่อย่าระมัดระวังดีๆระวังคนหลอกลวงด้วยมีไพ่ใบเนี้ยไพ่หลอกลวงเนี่ย จะมีคนหลอกลวงเข้ามาขออย่าขอว่าง่ายๆคือขอให้ใช้ วิจารณญาณในการในการที่จะตัดสินใจทุกๆอย่างไพ่ใบนี้ด้วยใช้จิตวิญญาณให้เนี่ยมีจิตวิญญาณใช้ sixth sense ใช้ sixth sense ให้เป็นประโยชน์ ไพ่ใบเนี้ย The High Priestess ใช้ sixth sense ให้เป็นประโยชน์ใครเข้ามาคุณดูด้วยว่าเขาเข้ามาหาคุณแบบดีๆไหมเขาเข้ามามีหวังผลประโยชน์อะไรไหมคุณกำลังทุกข์ใจอยู่อย่าให้เขาดึงไปในทางที่ไม่ดีอย่าให้เขาดึงให้คุณไปเสียตังค์เสียเงินเสียทองเอามาใช้บริการไอ้ไอ้ใช้ภายในบ้านดีกว่าอย่าเอาเงินเนี้ยไปสูญเสียกับการดูหมอดูแพงๆหรือว่าต้องดูแล้วดูอีกอะไรเงี้ยปีนึงดูสักครั้งสองครั้งหรือว่าทุกข์ใจจริงๆถึงไปดูก็พอแต่ถ้าเกิดเข้ามาดูห้องหมอช่องหมอแล้วก็โอเคถ้ามันเก็ตได้ก็ใช้ปัญญาของตัวเองอย่าไปเอาเงินเสียเงินเสียทองแต่หมอไม่ไปไปก้าวล่วงกับคนที่ทำอาชีพนี้นั่นแล้วแต่ว่าเขามีจุดประสงค์ในการทำอาชีพนี้เขาก็ต้องมีค่าครูเป็นธรรมดาอย่างหมอก็มีค่าครูธรรมดาแต่หมอไม่ค่อยอยากจะเปิดรับดูหรอกนะบางคนก็ติดต่อมาถ้าเกิดว่า ไม่เต็มไม่ไม่ไม่หนักจริงๆหมอจะไม่ค่อยอยากจะดูหรอกเพราะหมอจะต้องการให้คุณเก็บเงินเอาไว้ไว้กินไว้ใช้ดีกว่าเพราะมันต้องเสียค่าครูอะไรเงี้ยหมอไม่อยากจะมาเอาเงินตรงนี้จริงๆนะหรือถึงมาทำช่อง YouTube นี่ไงจุดประสงค์ของหมอแต่ถ้าเกิดใครต้องการหมอผมอยากดูจริงๆนะมีคนติดต่อมาเหมือนกันแต่หมอก็ให้ไปแล้วนะเขียนไปแล้วว่าให้ติดต่อทางไลน์แต่ถ้าใครจะมาดูจริงๆก็โอเค เพราะเราอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันก็ได้โอเคนะวันนี้ขอพอแค่นี้นะจ๊ะอ่าขอให้กำลังใจทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนแข็งแรงอ่าแข็งใจสู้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 ต่อไปนะคะ บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะช้ำไปตลอดชีวิตมีดีมีขาวและมีดำนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเสมอโอเควันนี้ขอให้ทุกๆคนรับพรเลยค่ะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่อยู่ใต้จิตคุณที่อยู่รอบกายคุณที่อยู่รอบบ้านคุณและอยู่ที่ครอบครัวคุณขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์จงปกปักรักษาคุ้มครองคุณไม่ว่าคุณและครอบครัวคุณเดินทางไปทิศใดแห่งหนใดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปตั้งแต่ทั้งขาไปและขากลับขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีขอให้ สิ่งที่มืดดำสิ่งที่ชั่วร้ายออกจากตัวคุณไปออกจากครอบครัวคุณไปและขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไปด้วยและขอให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นอโหสิกรรมให้คุณและครอบครัวด้วยและขอให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อ่านไพ่ในวันนี้และอโหสิกรรมให้กันด้วยเถิดสาธุ บายบาย